หวังมิ้นตงซึ่งตกหลุมรักผู่อีเมื่ออายุ 9 ขวบ ในอนาคตอาจจะไม่เหงาถ้าเธอเลือกคนอื่นไปพร้อมกัน บางทีตอนจบทั้งหมดของชีวิตหวังมิ้นตงอาจเนื่องมาจากความคิดเกี่ยวกับระบบศักดินาแบบดั้งเดิม และเพราะเธอตกหลุมรักคนที่เธอไม่ควรรักผู่อีที่ไม่สามารถรักเธอได้เลย หวังมิ้นตงต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเรียนรู้เรื่องนี้ หวังมิ้นตงภักดีต่อความรัก เธอใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อรอคอยผู้ชายที่เธอรัก แต่ชีวิตของหวังมิ้นตงช่างน่าสงสาร เธอคิดว่าความพากเพียรในความรักมั่นคงจริงใจ จะสามารถเอาชนะหัวใจผู่อี เธอจะได้รับความเห็นอกเห็นใจจากเขา หลังจากผู่อีเสียชีวิต ในปีต่อๆมาหวังมิ้นตงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่เรียบง่าย เธอได้รับเงินอุดหนุนรายเดือน 300 หยวนจากการกวาดถนน หวังมิ้นตงโดดเดี่ยว ไม่มีใครดูแล ไม่มีใครรักเธอ บ้านของเธอสกปรกและเย็น เธอไม่ต้องการพูดคุยกับใครหรือติดต่อใครเลย ในปี 2546 เธอถูกส่งไปยังบ้านพักคนชรา อยู่ในบ้านพักคนชราเพียงเดือนเดียว ก่อนที่เธอจะสำลักเกี๊ยว และเสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัย 90 ปี